สวัสดีครับจาหนุ่มครับวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม 18:59 น.ครับเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับเมื่อเช้าผมติดธุระนิดหนึ่งนะไม่ได้อัปเดตเป็นคลิปให้นะครับเมื่อเช้าเรามองว่า XAU มีโอกาสจะย่อมาทาง 264240 นะคนไม่มีฐานะลงแผนใหม่ตอน 7:30 น.นะครับ หลังจากนั้นประมาณช่วง 7:11 นะก็มองว่ามีโอกาสจะย่อลงมาต่อนะครับXAU นะมีโอกาสย่อถึง 2635 ก่อนเด้งนะคนถือ sell นะครับเหนือ 2650 ถือดู9ถือดู9นาฬิกาก่อนนะครับ คนจะ sell เพิ่มไม่ sell ใกล้ๆ 2650 ไว้นะครับแล้วก็ TP ก็มีโอกาสลงมาถึง 2635 หรือ 30 นะครับปรากฏว่าตอน9โมงมันเด้งน้อยมันก็มีโอกาสจะลงลึกกว่านั้นนะ อันนี้อัปเดตไปทีตอน 9:20 นะครับ XAU ถ้าในวันยืนเหนือ 250 ไม่ได้นะครับว่าจะมีแรงขายกดลงมาทาง 26 262010 หรือลึกกว่าได้นะครับคนติด buy นะเด้งถึงทุนลดชนะครับ คนถือ sell เหนือ 2647 ถือดูภาคบ่ายนะครับอันนี้เราพูดไว้กลางวันเนาะ ทีนี้เขาลงไปถึง นะเขาก็ลงไปถึงประมาณ 2,620 กว่านะครับอันนี้ ตอน 10 นาฬิกาเนี่ยผมเห็นเริ่มจะมีเด้งนะก็เลยมองว่าถ้าคนติด buy อยู่กรอบนี้นะ อาจจะมีเด้งออกนะก็คาดว่า มันอาจจะยังเด้งไม่ผ่าน250นะแล้วก็ค่อยลงมาใหม่ อันนั้นก็เดี๋ยวไปดูกราฟล่าสุดกันนะครับ คุณ ลุงวาวาถามว่าอาจารย์ ทองมุมมองทองคำใช่ไหมครับจริงๆผมก็มองว่ามัน ตอน 4 โมงใช่ไหมก็อัปเดตว่ามันน่าจะเด้งมาทางนี้เนาะ384245นะครับ ก็มองว่าแค่เด้งก่อนนะครับให้ดู 17 นาฬิกา ตอนนี้มันก็เลยเวลามาแล้วโอเคนะครับคุณลุงก็ขอมุมมอง ก็ผมถามกลับนิดหนึ่งนะว่ามีฐานะไหมนะถ้ามีมันจะตอบง่ายกว่า นะครับไม่มีก็ต้องรอสัญญาณใหม่นะครับแกถามว่า แถวนี้ sell ได้ไหมจริงๆว่าถ้าจะ sell ซุกกรอบนี้ได้นะ เสียง sell กรอบ 4850 เนี่ยถ้าถึงเนี่ยพอได้อยู่ครับถ้าโซนอื่นเนี่ยอาจจะทนก็เด้งนิดนึงนะครับ ถ้าเรา sell จาก 4850 นะ stop loss เนี่ยผมคิดว่าต้องเป็น 70 เลยนะครับแล้วก็ TP เนี่ยน่าจะต่ำกว่า 2622 ถ้างั้นไปดูภาพล่าสุดกัน นะครับภาพล่าสุดไปดูที่ MT5 นะครับเดี๋ยวดูอีเวนต์วันนี้มีหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ ไปดูที่ Forex Factory นะครับ ประจำวันจันทร์ที่2 เดือนธันวานะครับเยอะเหมือนกันนะ ที่กลางวันเยอะเหมือนกัน ภาคค่ำอ๋อมีนะวันจันทร์มี นะครับก็ของคืนนี้มี ตอน 3:45 ครับ แล้วก็ 4 ทุ่มนะFinal Manufacturing PMI ครับ แล้วก็ มี ISM Manufacturing PMI นะครับ แล้วก็ Manufacturing Price นะ ก็ อันเนี้ยตัวโดยส่วนใหญ่นะครับตัวเลขพวกนี้ถ้าสูงกว่าจะมองเป็นบวกดอลลาร์นะ ถ้าต่ำกว่าคาดมองเป็นลบ นะฮะเดี๋ยวให้ดูตอนตัวเลขเฉลยแล้วกัน นะครับ ก็ให้รู้ว่าคืนนี้เรามีตัวเลขแดงอยู่นะ ตอน4 ทุ่มนะ3 ทุ่มครึ่งกับ4 ทุ่มนะเดี๋ยวผมบอกกันแล้วกันนะ นะครับคืนนี้ ประกาศตัวเลขนะ สำคัญ สกุลนะครับ US ดอลลาร์นะครับ ตอนนะ 21:45 น.นะครับ แล้วก็ 22:00 น.นะครับ คิดว่ามีผลนะสองช่วงนี้มีผลแน่นอนนะเดี๋ยวก็ ถ้ามองอะไรออกอัปเดตทีนะครับ ทีนี้เรามาดูเทคนิคก่อนนะ ก่อนตัวเลขจะมานะครับ ไปดู XAU นะครับ อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็น time frame 30 นาที นะครับ ก็ถ้าเรามองภาพใหญ่นิดหนึ่งแล้วก็มองว่าก่อนหน้านี้มันเป็นขาขึ้นรอบใหญ่มา แล้วมันมีขายมีเด้ง มีขาย มีเด้งนิดนึงแล้วก็ขายลงมา หลังจากนั้นมียก high ยก low อยู่ นะครับ ตรงนี้ดูเหมือนจะไปติดต้าน นะครับ ลองกาง Fibo เช็คกันนิดนึงนะครับเราใช้ Fibo retrace นะตีจาก high กับ low นะครับ ก็ถ้าเป็นตัวเลขในสำคัญก็น่าจะเป็นโซนที่ 50% นะ ไปแล้วยืนไม่ได้ใช่ไหม นะครับ ตรงนี้ก้ำกึ่งอยู่ผมคิดว่ามันเป็นการ rebound ถ้าเป็นการ rebound มันน่าจะเป็นอะไรครับ A B C นะครับ แล้วก็ถ้าเราตีเส้นแนวโน้มในไล่กำชันมานะครับ มันหลุดลงมาใช่ไหม จริงๆมันจะมีอีกเส้นหนึ่งรอบเล็กอยู่ตรงนี้ นะพอหลุดมันก็ จะย่อลึกทีนี้ มัน วิธีสังเกตว่ามันจะลงต่อหรือ จะมีโอกาสกลับขึ้นเนี่ยมันต้องยืนยันด้วยการ confirm ด้วยการผ่าน high หรือ low ที่มีนัยสำคัญเช่นนะครับถ้าเรามองว่า มันคือการ sideway up แบบนี้ นะครับ การเคลื่อนที่น่าจะเป็น A B C นะครับ มันก็ ถ้าเรากาง Fibo ไปเสร็จใช่ไหมครับ มันติด 50% นะ โดยส่วนใหญ่ถ้ามันกลับไปยืนเหนือตรงนี้ไม่ได้นะ มันจะขายลงแบบนี้ครับ อาการจะประมาณนี้ อันนั้นก็ เราก็ต้องดูตรงนี้ว่าความน่าจะเป็น ว่ามันคือย่อแล้วจะวิ่งขึ้นกลับไปหรือว่าอาจจะเด้งเพื่อจะลงใหม่เนี่ยผมว่าดูตรงนี้ นะครับทีนี้พอเรามีอีเวนต์ตอน สามทุ่ม 45กับ 4 ทุ่มเนี่ย มันจะต้องรอดูนิดหนึ่งว่ามันจะออกทางไหน นะครับถ้าตัวเลขมันเป็นลบกับทองเลยนะครับมันก็จะทิ้งลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นบวกกับทองเนี่ยมันอาจจะสะบัดไปสะบัดมานะครับแล้วก็ถ้า break high ไปเนี่ยอันนี้คือขึ้นโอเคชัดเจนว่าเขาจะเปลี่ยนกรอบเพื่อจะขึ้นต่อนะครับแต่ถ้าถามตอนนี้มันก้ำกึ่งอยู่ นะครับถ้าตามเทคนิคเนี่ยให้มาดูตรงนี้ก่อนว่า ตอนนี้มันทำทรงอะไรอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปดู ล่าสุดนะครับเมื่อเช้าเนี่ยไอ้ที่เราเทรดกันเนี่ยเสร็จตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้ ทาง30 นาทีเนี่ยถ้าดูภาพเมื่อเช้าดูเทียบนิดนึงก็ได้นะ คือเหตุผลที่มองว่าจะมีเด้งบ้างก็คืออะไรครับ ดูออกไหม ดูออกไหมฮะ คือในคลื่นย่อยๆเนี่ยนะครับ มันลงมาใช่ไหมมีเด้งแล้วก็ลงชันๆมานะครับมันมีโอกาสเด้งแบบนี้บ้าง นะครับแต่ถ้าเด้งไปไม่ผ่าน50เนี่ยคาดว่าอาจต้องเซลกลับแล้วก็ค่อยเทมาทางนี้ นะครับตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้อยู่ผมมองว่าเป็นประมาณนี้อยู่ นะครับเดี๋ยวผมขยายกราฟช้าๆนะครับ อันนี้ถ้ามองไม่ผิดนะมันคือจุดเริ่มต้นของแนวโน้มนะ แล้วก็ขายเทลงมา ทำโลหนึ่งไว้ นะครับที่เด้งไปไม่ผ่านไฮ นะครับตอนดึกของคืนวันศุกร์ใช่ไหมอันนี้ทำไฮที่เตี้ยลงนะ แล้วเช้าวันจันทร์เนี่ยเปิดแก็บโดดลงมาเลยนะ ถือว่าเปิดแก็บนะ เปิดลงมาหัวนี้ก็ลงเลยครับพอลงเสร็จมันก็ค่อยๆซึมๆลงมา ใช่ไหมครับพอซึมๆลงมาเนี่ยลองวัดเป้าหมายดูนะ เราจะกาง Fibo วันนี้ครับ expand นะครับคลิก high ก่อนนะคลิก low นะ แล้วก็เราก็จะตีไปวางที่ high ที่เขาเด้งไปไม่ผ่านเมื่อวันศุกร์ นะครับไอตัวเลขที่บอกว่าจะลงมาทาง30หรือ25เนี่ยก็คือกรอบนี้แหละ กรอบที่เลเวล Fibo สำคัญก็คือ 200% หรือ 206.8% นะครับปรากฏว่ามันหลุด 200% มานะครับแล้วก็ทำ low ไว้ตรงนี้ สันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็น low 3เนาะ ถ้าตรงนี้ low 3เนี่ยอันนี้มันใช่4ไหม4มันอาจจะเป็น sideway up แบบนี้นะครับถ้ามันเป็นคลื่น4มันอาจจะขึ้นเป็น A B C นะ ถ้าเป็นคลื่น4เนี่ยคืนนี้ลงต่อ ถ้าลงต่อก็ขึ้น5ขึ้น5ก็ลงมาเนี่ยครับต่ำกว่าเดิม นะครับมันจะต่ำลง low ก่อนหน้าจะต่ำกว่านี้นะครับ ทีนี้ไอ้ถ้ามุมมองเราผิดนะครับเมื่อมันกลับไปยืนเหนือหัวนี้ นะครับถ้ากลับไปยืนเหนือ26 2650เนี่ยอันนี้มีโอกาสจะกลับขึ้น นะครับมีโอกาสนะก็คืออันนี้เด้งมาก เด้งมากอาจจะมีย่อบ้างและขึ้นนะครับแต่ว่าถ้ากลับไปยืนตรงนี้คือขึ้น นะครับ ทีนี้ไอ้ตรงนี้เลยที่เขาเด้งกลับมาเนี่ยลองกลาง Fibo เช็คนิดหนึ่งก็คือวัด high วัด low โซนต้านถัดมาอยู่ที่ประมาณโซนที่ กลมๆก็ประมาณ47นะครับ ถ้าไกลกว่านั้นมี50 55เนาะ นะครับก็ลุ้นกันทีละ high แล้วกันนะ ทีละ low ถ้าเขาเด้งกลับไป นะครับแล้วมันยก high ยก low ไม่ทำ low ใหม่ อันนี้มีโอกาสจะขึ้นได้แต่ตอนนี้มันก็หมิ่นเหม่อยู่ว่าไอ้ตรงนี้มันอาจจะเป็นโซน ต้านไหมนะครับถ้าไปไม่ผ่านเนี่ยโซนขายกดลงมานะครับเดี๋ยวถ้ามุมมองอะไรชัดหรือเปลี่ยนไปเนี่ยอัปเดตทีนะแต่เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้แรงซื้อมันยังมาทางนี้อยู่ นะครับก็ถ้าใครดูรูปนะ ที่อัปเดตไปเมื่อตอน 4:34 น.เนี่ยนะครับXAU แนวที่พอเด้งถึงให้ปรับพอร์ตไว้ไปนะครับ2638 4245ตอนนี้ขึ้นมาถึง46นะแล้วก็ถอยมาตอนนี้แรงซื้อมันยังพอมีนะแต่ว่ามีถอดไส้ลงมาบ้างนะครับ ถ้าบอกว่าถ้าใครจะ sell นะครับผมก็เลยบอกว่าเราต้องต่อราคานิดนึง นะครับเพราะว่าไอ้ pattern มันยังไม่ได้กลับตัวจะลงนะครับถ้าเราไปเลือก sell limit เนี่ยเราก็ควรต่อราคานิดนึงหน่อย ประมาณนี้ นะครับก็อันนี้เป็นXAU นะครับ time frame 30 นาที นะครับ30 นาทีเนี่ย นะครับเดี๋ยวเรามีข่าวอีกใช่ไหมข่าวนะ ข่าวที่ 21:45 แล้วก็ 22:00 นะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ทีนี้อีกคู่หนึ่งนะครับตัวคริปโตนะตัว VC เนี่ย นะครับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันมีเด้งกลับไปใช่ไหม แต่ว่าเอาจริงๆพอมันไปถึงโซน สำคัญมันไม่ไปต่อนะ พอไม่ไปต่อเนี่ยมันเทลงมาทางนี้ใช่ไหม คือ pattern ผมว่ามันน่าจะเป็นยอด sideway down เนี่ย นะครับถ้าใคร sell ลงมาเนี่ยครับโซนพวกนี้ถึงเมื่อกลางวัน นะครับแต่ว่าถ้าใครจะ buy กลับเนี่ยมันดูต้อง confirm ด้วยการ ที่ pattern มันยก high ยก low กลับนิดนึงนะเพราะว่า คือตัดไปที่แนวโน้มในทิศทางลงมันขายไม่จบเนี่ยเขาจะไม่เอาขึ้น นะครับก็เลยมองว่าใคร sell มาก็ถือดูได้ใช่ไหม ตรงนี้นะ BTC ภาคบ่ายมองลงต่อนะครับ 95200 หรือลึกกว่านะครับ คนติด buy เด้งถึงทุนลักษณะนะ คนที่จะ sell นะครับคนถือ sell เหนือ 9650 ถือดูก่อนได้นะครับถ้างั้นผมไปดูล่าสุดหน่อยแล้วกันนะ ล่าสุดมันลงมาเนาะ ก็ไอโซนแรกถึงแล้วนะนี่ นะครับโซนถัดมานะครับ คิดว่าจะลงมาซึมๆมาต่อได้นะครับตราบใดที่ไม่สามารถยืนเหนือตรงนี้ได้นะ95700เนี่ยคาดว่ามันจะซึมตรงนี้ก่อนนะแต่ถ้าเราเทียบกับ โลก่อนหน้าใช่ไหมครับเขาปรับขึ้นใช่ไหมเขาย่อลงมา มันก็จะมองเป็นย่ออยู่ดี นะครับยังมองเป็นย่ออยู่ นะครับฉะนั้นย่อเนี่ยมันมีโอกาสจะเด้งกลับอยู่นะครับ แต่ว่าแค่ ในภาพลองๆเนี่ยมันยังลงไม่จบแค่นั้นเองเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวก็ค่อยๆตามดูแล้วกันนะครับ อันนี้นะคนถือ BTC นะครับ คนถือหน้า sell นะ เหนือ 9 5 8 0 0 นะถือดู 4 ทุ่มก่อนนะ นะครับคือดูแล้วเนี่ยมันเหมือนจะมีแรงซื้อกลับไปบ้างแต่ ดูแล้วตาม pattern มันยังลงได้อีกนะครับคนที่จะ sell เพิ่มเนี่ยผมคิดว่าให้เด้งหน่อยน่าจะดีเพราะว่าการที่มันลงขนาดนี้แล้วเนี่ยบางที เราไม่ควรไล่ราคานะครับก็หาจังหวะ เด้งนิดนึงก็ดีนะครับเราจะได้เปรียบ นะครับอันนี้เป็น Bitcoin นะครับ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะไอเดียของ XAU แล้วก็ Bitcoin ภาคค่ำนะสวัสดีครับ